อยู่ในเส้นทางนี้ ไม่มีใครมายุ่งวุ่นวายนะครับ ฮะ ครับใช่โย ใช่โย ใช่โย
และไอ้พวกนักการเมืองถอนออกมาสักทีนึง ถอนออกมาจากอะไรถอนออกมาจากกรณีที่เอาตั๋วไปฝาก ไอ้พวกตั๋วทั้งหลายเนี่ยไอ้พวกฝากตำรวจให้เป็นนั่นเป็นนี่เนี่ย มึงเลิกฝากกันสักทีนึงตำรวจเนี่ยเลิกฝากเถอะไม่ต้องฝากแล้ว
จากเหตุการณ์มือปืนยิงตำรวจทางหลวงระดับสารวัตรเสียชีวิตและรองผู้กำกับได้รับบาดเจ็บในบ้านพักของกำนันนกในพื้นที่ของตำบลตากล้องจังหวัดนครปฐมเมื่อคืนของวันที่หกกันยายนที่ผ่านมาซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวถูกมุ่งประเด็นไปยังเรื่องของการเจรจาขอให้ช่วยเหลือแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจในสังกัดตำรวจทางหลวงตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดครับผู้ชมครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับทางด้านดร.มัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุขอดีตกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์และผู้สมัครสสครับก็ได้ออกมาซัดเดือดไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติองค์กรตำรวจนักการเมืองท้องถิ่นทั่วประเทศครับพอได้แล้วหยุดได้แล้วเลิกได้แล้วกับระบบฝากวัดกันที่ผลงานสะท้อนปมกำนันนกเป็นเรื่องสำคัญถึงเวลาแล้วที่จะต้องปฏิรูปตำรวจ
เรื่องที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครปฐมฉันหวังว่า จะเป็นงานหลักของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและจะเป็นงานหลักของคณะกรรมการบริหารองค์กรตำรวจ ในประเทศนี้บอร์ดตำรวจจะมีหน้าที่แค่แต่งตั้งโยกย้าย รับงานแต่งตั้งโยกย้ายใครฝากมาใครฝากไปเสร็จแล้วก็เสร็จภารกิจไม่ใช่นะ และไอ้พวกนักการเมืองถอนออกมาสักทีนึง ถอนออกมาจากอะไรถอนออกมาจากกรณีที่เอาตั๋วไปฝาก ไอ้พวกตั๋วทั้งหลายเนี่ยไอ้พวกฝากตำรวจให้เป็นนั่นเป็นนี่เนี่ยมึงเลิกฝากกันสักทีนึงตำรวจเนี่ยเลิกฝากเถอะไม่ต้องฝากแล้ว ปล่อยให้มันทำงานกันโดยวัดที่ผลงานโดยวัดที่ฝีมือโดยวัดที่มันกันจะต้องเอากำลังความรู้ความสามารถไปจัดการกับอิทธิพลคนแค้นในประเทศนี้จัดการกันเพื่อให้เกิดระเบียบประเพณีในประเทศนี้ เลิกฝากกันสักทีหนึ่งตำรวจเนี่ยอันนี้ฉันบอกเลยนะ ไม่ต้องไปฝากกันแล้ว เออนะคะเอาละทุกคน ฉันคิดว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างที่จะสำคัญ ฉันว่านะคะ
อย่างไรก็ตามครับภายหลังจากโพสต์ดังกล่าวเนี่ยได้มีการเผยแพร่ออกไปก็ทำเอาเหล่าแฟนคลับของดร.มัลลิการวมไปถึงชาวเน็ตครับต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายครับ
Top Exclusive เปิดเรื่องลึกล้วงข่าวลับ รู้ก่อนใคร เสิร์ฟให้ถึงมือคุณทุกวัน สมัครสมาชิกวันนี้แบบรายปีจาก หนึ่งพันแปดร้อย บาท พิเศษตอนนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สมัครได้แล้ววันนี้ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก เจ็ด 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 ร่วมสนับสนุนเรานำเสนอความจริง